จังหวัดสุโขทัย ด้วยแรงศรัทธาชาวบ้านหางคลอง ลุยน้ำไปทำบุญวันสารทเดือนสิบที่วัดพลายชุมพล วันสารทไทยหรือวันสารทเดือนสิบ นับว่าเป็นอีกหนึ่งงานบุญสำคัญของพุทธศาสนิกชนที่จะต้องเดินทางไปทำบุญตักบาตรที่วัด แม้ว่าในหลายพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยยังคงประสบปัญหาน้ำท่วม แต่ก็มิใช่อุปสรรคสำหรับชาวบ้าน บ้านหางคลอง หมู่ที่ ห้า ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ที่มีแรงศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา และวัดพลายชุมพล ถึงแม้ว่ารอบทางเข้าวัดพลายชุมพลจะถูกน้ำ ท่วมจนทำให้วัดพลายชุมพลเหมือนติดเกาะ ยังคงมีน้ำท่วมขังวัด ความสูงประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร ตั้งแต่ถนนปากทางเข้าวัดจนถึงโบสถ์หลังใหม่ ระยะทางประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร แต่ด้วยความศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนา อีกทั้งงานบุญวันสารทเดือนสิบ เป็นงานประเพณีที่ชาวบ้านทำต่อเนื่องกันมายาวนาน ทำให้ชาวบ้านบ้านหางคลอง ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มสาวหรือผู้สูงอายุ ยังคงมุ่งมั่นที่จะเข้าไปทำบุญ โดยใช้รถอีแตน รถไถการเกษตรของเพื่อนบ้าน ลุยน้ำเข้าไปที่วัดกันด้วยความทุรักทุเร บางรายก็พายเรือฝ่าสายน้ำที่ยังคงไหลเชี่ยว เข้าไปทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ทางด้านพระครูปลัดสุวัฒนสาธุคุณ ได้กล่าวว่าวันสารทไทยหรือวันสารทเดือนสิบ ปีนี้ตรงกับวันแรม สิบห้า ค่ำเดือนสิบ สืบต่อกันมายาวนาน ตามหลักฐานพบว่าตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี เช่นการทำบุญกรวดน้ำ อุทิศส่วนกุศลแก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว แม้ว่าวัดพลายชุมพลจะมีน้ำท่วมขังสูงขนาดนี้ แต่เมื่อเห็นญาติโยมพร้อมใจกันฝ่าสายน้ำเข้ามาทำบุญกันมากมายขนาดนี้ รู้สึกดีใจที่ชาวบ้านหางคลองมีความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา ฤดีธนวณิชวรชัย ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน